เซ่แล้วก็ตอนนี้เหล่าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยกำลังตกใจว่าเฮ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับให้คุณยองแจนะครับ ได้แนะนำตัวทักทายพี่ๆสื่อมวลชนและแฟนๆก่อนเลยครับ
어, สวัสดีครับ 영재ครับ <laughs> Hi. Hello, สวัสดีครับ 안녕. Hello.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราเชิญนั่งก่อนแล้วกันนะครับ
아, 아, 아.
วันนี้เรามีน้องเจมาเป็นล่ามให้กับเราด้วยนะครับผมอ่ะพักผ่อนให้สบายๆ ก่อนอื่นเลยมีอะไรอยากพูดคุยกับเราอากาเซ่ชาวไทย แล้วก็สื่อมวลชนคนไทยบ้างครับ
아, 일단 오늘 찾아와 주셔서 감사하고 여러분들 밥 잘 챙겨 먹었죠?
ทุกคนขอบคุณที่มาหาวันนี้นะครับ ทานข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ
ทานหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้ทานลงไปกูไม่อีทด้านล่างได้นะกูไม่อีทโอเค
네, 맛있는 거 잘 챙겨 먹어요.
ต้องไปหาอะไรอร่อยๆทานนะครับ
แม่แต่ทานคนเดียวมันไม่อร่อยอยากไปทานกับคุณยองแจเนาะ
아, 그러면 아, 저도 같이 먹고 싶은데 이거 일단 빨리 끝내야 같이 먹죠.
ผมก็อยากไปทานด้วยเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องทำงานก่อนนะ
โอเค โอเคครับงั้นเรามาเข้าคำถามกันก่อนดีกว่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี้เนี่ยเอาไปฝากเราอากาเซ่เนี่ยในหลายๆช่องทางกันนะครับผมมาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยละกัน ความรู้สึกที่ได้มาร่วมเปิดเขาน์ดาวน์ก่อนไฟนะครับกับอากาเซ่ที่ Siam Paragon เป็นยังไงบ้างครับ
어, 일단 카운트다운의 이제 첫 순서를 하게 돼서 더 의미가 있는 것 같고, 어, 뭐 마지막도 좋겠지만 그래도 첫 순서를 한다는 게 뭔가 시작이라는 거에 대해서 기분이 너무 좋고, 그리고 새해를 또 태국에서, 한국이 아닌 태국에서 맞이할 수 있어서 또 더 새롭고 또 팬분들이랑 좋은 추억을 또 만들 수 있을 것 같아서 저는 기대가 됩니다.
ก็เอาจริงๆแล้วมีความหมายมากๆเลยที่ได้มาเปิดเคาน์ดาวน์เลยเป็นลำดับแรกเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าการเริ่มเปิดเนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นใช่ไหมครับแล้วก็ดีใจอีกอย่างมากๆก็คือเป็นปีใหม่ที่ได้มาเมืองไทยด้วยรู้สึกแปลกใหม่ก็มากๆแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ
อืม ครับ เราก็ดีใจนะครับที่ปีใหม่ปีนี้เนี่ยเราได้เจอคุณยองแจด้วยนะครับ แล้วสำหรับการโชว์ในค่ำคืนนี้ พอจะแง้มบอกอะไรได้บ้างว่า จะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบนเวทีบ้างครับอันที่พอบอกได้นะ
무대 아, 아, 일단 어, 뭐 제 노래도 하긴 하는데 어, 여러분들이 그래도 조금 더 익숙할 수 있는 노래도 하나 하니까 어, 같이 그냥 저랑 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
ก็จะมีเพลงของผมด้วยหนึ่งเพลงแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินกันนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาสนุกสนานไปด้วยกันนะครับ
ว้าว ซึ่งคืนนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้ว ใครรอเจอคุณยองแจคืนนี้บ้างขอมือหน่อยแล้ว เจอกันทุกคนแน่นอน จริง ๆ พี่ๆสื่อตรงนี้ก็ไปกันหมดแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกในการยกมือตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเจอด้วยนะครับ
아, 와가지고 신나게 놀아주세요. 물론 저를 예쁘게 찍어주시는 것도 좋지만 가- 와가지고 같이 즐겨주세요. 알겠죠?
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับที่มีแสดงฝากทุกคนมาดูมาสนุกไปด้วยกันแน่นอนว่าถ่ายผมให้หล่อก็สำคัญนะครับแต่อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยนะครับ
ครับผมถ่าย
네, ขอบคุณครับ
ครับผมถ่ายยองแจหล่อถ่ายผมให้หล่อด้วยนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ
당연히 당연히 멋있게 찍어야죠.
ยังไงก็ต้องออกมาหล่ออยู่แล้ว
โอ้
요즘
ครับ
ยขอบคุณมากครับ
세상에 제일 멋있는데 머리.
เฮ้ย
ผมเท่มาก
ผมทำเองนะครับ
Your hair is your hair is good.
Thank you very much. Thank you. Thank you. แหมชมกันอย่างนี้เขินเหมือนกันนะครับ เอางี้ดีกว่ามาถึงเมืองไทยทั้งที หากมีเวลาอยู่เมืองไทยหนึ่งวัน อยากทำอะไรมากที่สุดครับ
저 안 그래 도
เออ ในบ้านเราในเมืองไทยเลย
아까 인터뷰하면서 얘기를 하긴 했지만 제가 레고를 좋아해요. 그래가지고 여기 있나 없나 찾아봤는데 있더라고요. 그래서 와가지고 좀 구경 좀 하려고요. 백화점에서.
ก็เมื่อกี้ก็แอบพูดไปแล้วว่าคือผมเนี่ยชอบเลโก้มากๆครับ
อืม
ก็เลยสงสัยว่าเออที่ Siam Paragon เนี่ยมีหรือเปล่าก็เลยแอบไป search มาแล้วปรากฏว่ามีก็เลยเดี๋ยวจะมาดูเลโก้ครับ
นี่ อันนี้ยอดเยี่ยมมาก ไหนๆก็เข้าถึง Siam Paragon ของเราแล้วนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้า Siam Paragon เนี่ยเป็นห้างที่เราสามารถมากันได้ทั้งครอบครัว ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาเนี่ยหนึ่งวันใน Siam Paragon อยากซื้ออะไรให้ตัวเองและเหล่าอากาเซ่ของเราบ้างครับ
아, 일단 저는 괜찮고 팬분들 사줄 수 있으면 선물이라기보다는 사실 어 그냥 같이 다 밥도 사주고 싶어요. 그냥 어디 이렇게 가고 싶은데 가라고 하고 그리고 먹고 싶은 거 편하게 고르라고 하고 그리고 밥을 사주는 게 가장 좋지 않나? 라는 생각이 들어요.
เอาจริงๆสำหรับตัวผมเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่ว่าสำหรับแฟนๆเนี่ยผมอยากจะพาไปเลี้ยงข้าวแบบแฟนๆอยากไปไหนก็อยากพาไปอยากทานอะไรก็อยากพาไปทานครับ
ครับ หุย มีใครอยากไปทานข้าวกับพี่ยองแจบ้างแล้ว ไปหมดนี้ไหวไหมครับ
사실 맘 같아서는 괜찮은데 진짜 괜찮은데 옷보단 나은 것 같아요. 옷은 너무 매정한 것 같고 밥 먹으면서 같이 얘기도 하고 놀 수 있잖아요. 근데 옷은 그냥 사주고 바이보다는 밥 먹으면서 재밌는 얘기 할 수 있으니까.
เอาจริงๆถ้าจากใจเนี่ยก็อยากจะให้ไปด้วยกันหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ของขวัญเนี่ยให้ปุ๊บแล้วก็ต้องแยกกันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากินข้าวเนี่ยกินไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยได
อืม ครับ เอ้ยมันจะได้มี
้
moment อะไรอย่างนี้ โอเค เชื่อว่ามีแต่คนอยากจะไปทานข้าวคุณยองแจเนาะ ทีนี้เราถ้าพูดถึงความเป็นเมืองไทย เมืองไทยมีทั้งทะเลสวย มีเกาะสวยๆ มีภาคเหนือที่อากาศสบายๆ ถ้าให้เลือกสถานที่ในประเทศไทยหนึ่งที่ที่อยากจะไป คุณยองแจอยากไปไหนครับ
어? 저 일단 다 가고 싶고 다 좋은데 일단 제가 진짜 하고 싶은 게 아직 태국에 와서 뭔가 밖에서 놀아본 적이 없어요. 그래서 야시장 가가지고 시원한 맥주도 먹고 막 그래 보고 싶어요. 그냥 되게 평범한 거를 해보고 싶어요.
เอาจริงๆแล้วอยากไปทุกที่เลยครับเพราะว่าเวลามาที่ไทยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ก็อยากไปข้างนอกบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบว่า night market อะไรเงี้ยอยากออกไปแล้วก็ไปดื่มเบียร์สดชื่นสดชื่นครับ
อ่า
ไปทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาชิล
โอเคเพราะจริงๆแต่ละสถานที่เนี่ยมันก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปนะในบ้านเรานะครับทีนี้เรามาพูดในเรื่องของกินดีกว่าเพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงไทยฟู้ดเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆอาหารไทยที่ชอบหรืออยากลองรับประทานมีใครรู้ไหมว่าคุณยองแจเขาชอบทานอะไรอ่ะเดี๋ยวดูนะว่าตรงกันหรือเปล่าอยากทาน
맞아 요.팟 크라파우 좋아요.
ๆถูกครับ
ผัดกะเพราถูกต้องเฮ้ยทำไมทุกคนรู้หมดเลยแล้วคุณจะต้องเป็นกะเพราอะไรหมูไก่เนื้อกุ้งหมึก
맞아요. 아, 그 고기로 된 그 바질 있잖아요. 돼지, 돼지 바질? 그거에다가 계란 하나 더 추가해서 계란 두 개로 해서 비벼 먹으면 진짜 좋아요. No 땡과.
โนแตงกวาอ๋อโนแตงกวากะเพราไม่ใส่แตงกวาอยู่แล้ว
아, 오케이.
ก็เป็นผัดกะเพราหมูสับนะครับแล้วก็จะเพิ่มไข่ดาวด้วยก็จะเป็นไข่ดาวสองฟองแล้วก็เอามาคลุกกินกับข้าวอร่อยมากๆไม่เอาแตงกวา
อ่าคลาสสิก โอ้โห ครับผมครับผมนะไม่เอาแตงกวานะสั่งมาอย่าลืมไม่เอาแตงกวาด้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่เห็ดไม่ต้องใส่อะไรมาด้วยนะกะเพราก็ไม่ต้องใส่เห็ดนะครับโอเคก็ถือว่าทานที่เมืองไทยเนี่ยเจ้าไหนก็อร่อยกระเพราเนี่ยถือเป็นอาหารท้องถิ่นอยู่แล้ว
와, 진짜 저 진짜 다 먹어봤는데 편의점 것도 엄청 맛있어요.
อืม
อร่อยมากๆจริงๆครับคือไปลองมาทุกๆที่แล้วผัดกะเพราขนาดใน
แต่อร่อยที่สุดรู้ไหมอยู่ที่ไหน
어, 그 누가 예전에 추천해 주셨는데 이름이 기억이 안 나요.
เหมือนว่าจะเคยมีคนแนะนำแต่จำชื่อไม่ได้
ที่นี่แหละครับที่ Siam Paragon
그러면은 지금 저 이따가 먹도록 할게요.
ใช่ ข้างล่างนี่มันเรามีจุดอาหารอยู่ข้างล่างนะครับก็คือกูเม่อีทข้างล่างนี่กะเพราอร่อยมาก
너무 배고파요. 지금 먹고 싶어요.
หิวแล้วครับอยากทานตอนนี้แล้วครับ
<laughs> อันนี้ฝากบอกทีมงานแล้วกันเผื่อจะได้เตรียมมาให้นะครับโอเคมาถึงช่วงท้ายของการสัมภาษณ์กันแล้วนะครับวันนี้เราอาจจะไปกันเร็วนิดนึงเพราะกิจกรรมของคุณยองแจค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้อยากจะให้อวยพรนะครับเหล่าอากาเซ่ชาวไทยหน่อยครับ
어, 일단, 일단 새해 복 많이 받으시고, 어, 이렇게 새해를 태국에서 보내게 돼서 너무 기쁘고, 그리고 여러분들, 많은 분들이랑 같이 또 보내게 될 것 같아서 뭔가 좀 새로운 이천이십사 년이 되지 않을까 기대가 돼요. 여러분들 새해 복 많이 받으시고, 건강하고, สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year!
แหมพูดชัดซะด้วยเพราะว่าไงครับน้องเจ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคนแล้วก็เป็นปีใหม่ที่ได้ มาที่เมืองไทยด้วยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็ดีใจเป็นพิเศษเลยที่ได้มาเจอกับแฟนๆเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ดีมากๆไปเลยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผมและสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยมีเป้าหมายอะไรพิเศษที่อยากจะทำที่จะพอบอกเราได้ไหมฮะ
목표요. 이천이십사 년은 어, 저를 좀 돌아보고 저를 좀 더 가꾸고 음악적으로도 좀 많이 가꾸고 연습도 많이 해서 좀 더 성장한 영재를 보여주고 싶어요. 네.
ก็จะเป็นปีที่ผมอยากจะย้อนกลับมาดูตัวเอง อยากจะฝึกซ้อมมากขึ้นแบบด้านดนตรีหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ อืม
แล้วก็อยากจะเป็นคนที่พัฒนาไปยิ่งขึ้นกว่านี้ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นปีหน้าเราคงได้เห็นผลงานใหม่ๆนะครับก็สามารถที่ดีขึ้นและพิเศษขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วหมดคำถามแล้วคุณยองแจอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายกับพี่น้องชาวไทยเหล่าอากาเซ่ชาวไทยมั้งครับเชิญได้เลยครับ
오- 오늘 이렇게 저 보러 그리고 저 예쁘게 찍어주시러 와주셔서 너무너무 감사하고 이렇게 많이 와주시고 응원해주시는 만큼 오늘 무대도 재밌게 하고 가도록 할게요. 여러분들 오늘 같이 재밌게 놀아요. 고마워요. 낙낙쭉쭉.
รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ชัดแล้วด้วยยังไงน้องเจ
ก็วันนี้นะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหาผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาถ่ายผมให้อย่างหล่อเลยนะครับวันนี้ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็แรงเชียร์เนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะแสดงให้อย่างเต็มที่ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะครับ
ครับ อ่ะรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชเวยองแจครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือเจ้านาคน้อยของเราอากาเซ่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนในงาน Siam Paragon Presents The First Date in Thailand Do It with ยองแจด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณยองแจได้ถ่ายรูปเดี่ยวกันก่อนนะครับผมพี่ๆสื่อมวลชนเตรียมตัวได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีหลายๆมุมนะอ่ะตรงนี้ไปก่อนนะครับเก็บได้เลยทั้งภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอจัดไปเลยครับคุณยองแจขอภาพเท่ๆอยากได้ท่าไหนยังไงลองลอง present ได้นะฮะมีท่าไหนยังไงบ้างโอเคครับทางไหนกล้องไหนยังไงฮะด้านหลังครับด้านหลังอันนี้ด้านบนหน่อยนะครับให้พี่ๆด้านบนนิดนึงเดี๋ยวต่อไปจะมีรูปเซลฟี่ด้วยนะเซลฟี่ลงไปนะครับโอเคโอเคถอยหลังนิดนึงนะครับขอสวัสดีครับโอเคคุณยองแจขอแฟนๆด้านนอกนิดนึงได้ไหมครับด้านนอกนิดนึงเดี๋ยวผมหลบให้อ่าโอเคโอเคงั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวช็อตต่อไปเราจะเป็นเซลฟี่นะเดี๋ยวให้ถ่ายช็อตนี้กันไปก่อนนะครับ
팬 분들 쪽에서 도 그리고 셀카 한 번만 찍을게요. 미디어 분들이랑.
ได้ไหมได้ไหมเมื่อกี้พอทันไหมพอได้อยู่ไหมมันไกลนิดนึงนะโอเคโอเคโอเคอ่ะต่อไปเป็นเซลฟี่ครับโอเคนะครับอ่ะตอนนี้พี่ๆ